สวัสดีครับ ผมนายสุพิษโพสีดา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งหนองใส สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ได้จัดทำเว็บไซต์แห่งการเรียนรู้วงโยธวาทิตนี้ขึ้นนะครับ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิชาดนตรีวงโยธวาทิตนะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรแบบผสมผสานนะครับ ก็คือการเรียนแบบออนไลน์ แล้วก็การเรียนแบบเผชิญหน้านะครับ ผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับ หรือท่านใดจะนำไปประยุกต์ใช้นะครับแบบอื่นๆก็ได้นะครับ เช่นออนไลน์อย่างเดียว onsite อย่างเดียวนะครับ หรือการเรียนแบบอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องกล่าวถึงนะครับความเป็นมานะครับในการจัดทำนะครับ สืบเนื่องจากนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสนะครับโควิด สิบเก้า นะครับที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับทำให้การเรียนการสอนของครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษานะครับประสบปัญหาในการเรียนการสอนนะครับ นักเรียนต้องหยุดเรียนนะครับหรือเรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับหรือการเรียนแบบอื่นๆนะครับ ซึ่งวิชาดนตรีนะครับเป็นวิชาที่จะต้องฝึกทักษะปฏิบัตินะครับ และวงโยธวาทิตเนี่ยจะต้องมีวิชาในการปฏิบัติรวมวงนะครับ ซึ่งถ้าเรียนออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยก็จะประสบปัญหานะครับนักเรียนอยู่คนละที่นะครับ การสื่อสารกันไม่เข้าใจกันนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหานะครับ หรือปัญหาอื่นอีกมากมายนะครับ ผู้จัดทำนะครับจึงมีแนวคิดว่าจะทำอย่างไรจึงจะเรียนได้นะครับ จึงมีแนวคิดนะครับไปสอบถามไปยังท่านอาจารย์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรชวลิตชูกำแพงนะครับ ท่านจึงได้ให้คำแนะนำว่าการเรียนแบบผสมผสานนะครับ Blended Learning นะครับ จึงได้ศึกษาค้นคว้านะครับ หลักการแนวคิดนะครับ เอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ จะทำหลักสูตรแบบผสมผสานดนตรีวงโยธวาทิตนะครับ โดยใช้เว็บไซต์แห่งการเรียนรู้เนี่ยเป็นสื่อกลางนะครับในการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งปัญหาต่อมานะครับ การเรียนของวงโยธวาทิตเนี่ยเป็นปัญหาที่มีมาอย่างช้านานนะครับ เกือบทุกโรงเรียนนะครับ จากการสำรวจนะครับ ทั้งในจังหวัดอื่นๆ แล้วก็จังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับ เป็นวิชาที่จะต้องเรียนนะครับ นอกเหนือจากการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะครับ ซึ่งหลักสูตร ที่เราจะจัดในชั้นเรียนเนี่ยก็ทำได้ยากนะครับ เพราะว่านักเรียนมีความถนัดและความสนใจที่แตกต่างกันนะครับ นักเรียนจะคละชั้นนะครับ ก็จะฝึกซ้อมได้นะครับ เรียนได้เป็นวิชาชุมนุมนะครับ หรือเป็นกิจกรรมหลังเลิกเรียนนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือในช่วงปิดภาคเรียนนะครับ ทีนี้มันก็จะประสบปัญหานะครับ หลายๆที่นะครับ รวมทั้งโรงเรียนเทศบาลหนึ่งหนองใสด้วยนะครับ บางที่นักเรียนต้องนั่งรถรับส่งนะครับ กลับบ้านเป็นเวลานะครับ มันนักเรียนเรียนพิเศษหลังเลิกเรียนนะครับ ไม่มีเวลาซ้อมวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ นักเรียนไปทำธุระนะครับ ไปทำงานกับผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จึงได้เกิดแนวคิดว่าถ้าเราเรียนเฉพาะวิชาชุมนุมอย่างเดียวเนี่ยนะครับ อาทิตย์ละหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราสามารถมีรูปแบบวิธีการที่จะประยุกต์ใช้นะครับ การเรียนการสอนแบบไหนให้บรรลุถึงวัตถุประสงค์ แล้วก็เป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ นะครับ จึงได้เกิดแนวคิดในการจัดทำหลักสูตรนี้นะครับ เป็นหลักสูตรแบบผสมผสานนะครับ ก็คือใช้เวลาการฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ ที่โรงเรียนด้วยนะครับ ออนไลน์ด้วยนะครับ เพื่อจะประหยัดเวลาในการฝึกซ้อมนะครับ โดยการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนนะครับ เป็นสื่อวิดีโอนะครับจาก YouTube นะครับ โดยการจัดทำขึ้นเองนะครับ แล้วก็สื่อเอ่อรวบรวมสื่อที่ดีอยู่แล้วนะครับ มาเป็นหลักสูตรนะครับ เป็นลำดับขั้นลำดับขั้นนะครับ ให้เอ่อผู้ศึกษานะครับ นักเรียนเนี่ยได้ศึกษานะครับ หรือนำไปใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับผมขอขอบคุณครับผม